เฮ้ย คนนี้แต่งตัวคุ้นๆ นายก็เป็นฮีโร่เหมือนกับทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า นายก็กลัวเป็นนี่ ฮาวพิมพ์ดีๆไม่เป็นเหรอ ไม่ได้ด่านะ แค่มาถาม เม้นปากอย่ามาไกล หายไปแล้วแฮะ คนที่แต่งตัวมั่วซั่วออกบ้านไปร้องไห้ละมั้ง มาละมาละ รู้ได้ไงอ่ะ น้องหายไปไหน เดาขี้มา อ้าว คุณน่ะด่าฉัน หลอกด่าเก่งมาก จริงหรือเค้กใคร หมาผมยังตบมืออ่ะ คนที่ออกเกมไปร้องไห้มาซะ มาแล้วคุณน้อง ท้อว่ะ แล้ว โปรไม่ขึ้น มองหาเขมรหรือครับ ใจเย็นไปคุณเพื่อน ใจเย็นใจเย็น เคเค โคกโคกมีอะไรมา จองอย่างเดียวเลย โปรขึ้นแล้ว อันนี้เล่น Forsaken มากไปใช่ไหมครับ ใช่ ทำไมเหรอ ใช่จ้ะ ขั้นต่ำกี่ชั่วโมง 3 วัน นี่จริง จริงไหมเค้ก เราถ้าเน็ตดีจะประมาณ 6 ชั่วโมง อ๋อ killer ชอบตัวไหนสุด ตัวที่ใช้ เจสัน ตัวฟรีตึง ลืมชื่อแหละ เป็นตัวที่มีดินสอ ตัวข้างหลังเหรอ จอห์นเดรย์ อ๋อไปละ อยากเป็นเกย์ มันไม่มีใครอยากเป็นแฟนกับคนมี Robux นายก็มี Robux เหมือนกับทุกคน ว้าว พี่หนุ่มกัญชัย โชคดีแล้วกัน เคครับ ไข่ลูกกุ้งนะ น้ำมันน้ำมันน้ำมันกูไม่รู้ <laughs> ฮ่ากูขอโทษ มาเป็นไร ตอนกลับแล้วมารดาคุณท่านมาส่งได้ไหม ส่ง มึงไม่รู้นี่ถึงกูจะดุ้งนิดหน่อย ขอบคุณ อ่านทำไม บ้านที่ 11 ร้านเจ๊เขียวเจ๊แดง ปิด อ้าว ร้านเปิดกี่โมงเจ๊ อ้าว เปิดแล้วอ่ะ เปิดแจกร้าน คือแจกร้านอาหารเลย แจกร้าน แจกฟรีเหรอครับ ใช่ เอาไหม เอากะเพราไก่ไข่ดาวไม่สุก แต่ตกแต่งเองนะ ก็คือเจ๊จะแบบขายทางร้านเลย แจกแล้วเอาไหม แต่ผมทำกับข้าวไม่เป็น แต่ผมก็กลัวเป็นนะ แจกร้าน เจ๊แดงแจกอย่างเดียวเนี่ย ไม่ยอมทำกับข้าวละ เจ๊เอากะเพราทะเล เจ๊เขาไปทำแล้ว เขาจะแจกแต่ร้าน แจกร้านจ้า ไข่ดาวด้วยนะ มันไปแต่มันลีลา น้องเร็วๆไปไหนไปด้วยครับ ตืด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 ใครเนี่ยซูเปอร์แมนออกไปถ้านายต้องการแบบนั้น ไปก็ได้ซูเปอร์แมนโดนไล่ตืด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 ที่นอนก่อนนะ มันดึกแล้วฟอนดีเดอร์ไอลินลักน็อตด่าเลย ไอยิงปืนหาพ่อมึงตืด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 ด่าแลมึงตายว่ะพ่อมึง จอแตก แบตมบแล้ว อยากจมน้ำตายไหม ขึ้นมา เดี๋ยวกูจะเอาเด็กกำเนิดไปปล่อยวัด หายตัว ร้อนแหละอยู่ไทยอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าโลนตืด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 ฮ่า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 ว้าวว้าวคนไทยว้าวเหมือนจะตกใจที่ได้เจอคนไทยเพราะว่าคนไทยก็จะน้อยลงเรื่อยๆในแบบนี้คีวิยิพ่อมึงสิสรุปเจอคนไทยเราต้องด่ายอกอ้าวเล่นพ่อเฉยตืดตืดตืดเก่งไงงั้นเล่นแม่สภาเล่นแม่เฉยเอางั้นเล่นย่าสภาอะไรมันสภาพว้าวว้าวพิมพ์ไทยให้ถูกก่อนเนาะครับเขลมไม่ต้องยุ่งกูพิมพ์มาไงก็ขอรอมไหมอะไรเนี่ยกากจัดสงสัยนิดด่าไทยแท้จ้าอีนี่เขลมจริงสภาพดูตัวเองก่อนเหรอกูไทยคะเอากูผิดเองฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยขำฮ่าใครถามใครถามมึงไทยหรือลาวใครคุยด้วยสกอยจัดรู้ได้ไงเก่งนะเนี่ยรู้ตัวบอกกูสกอยตัวเองยังยืนผู้ชายอยู่เลยลูกป้าลูซี่เปล่ารู้เก่งจังผู้หญิงคู่จ้าสภาพจัดฮ่าไม่ได้ถามใครถามว่าเป็นหญิงตืดตืดตืดแม่กูถามกูบอกเล่าเนาะพ่อกูตอบพิมพ์ไม่ถูกก่อนเถอะเรื่องพ่อมึงจ้าฮ่าฮ่าฮ่าตืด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 วายแอปลุงไหมล่ะพิมพ์ไม่ได้ตืดตืดตืดไม่นะใจไม่สะใจพิมพ์อะไรมันวะตืดตืดตืดไม่นะใจไม่นะใจไม่นะใจวะไม่นะใจโดนละกุตัวเองเก่งไทยตายเอาแอปลุงมาหยุดอีมอนเอาแอร์ไลตืดตืดกูไทยเนาะไม่ใช่ลาวฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อจอไงใครด่ามึงลาวให้ทำไมให้สกอยเหรอไม่อะแบบนี้ไม่สนุกกูสนุกไงกลัวเหรอแบบนี้เรียกไม่แน่กลัวอะไรมันกลัวโดนนัดตบอะดิเด็กขี้แพ้กลัวโดนช้างทับจ้าพี่คนเก่งสพอบอกช้างตืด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 วายวายพิมพ์ไม่ได้อจอมาดิครับพิมพ์ไม่ได้มามามาอีนี่อีกคนเอาเข้าเพื่อนตัวเองตืดตืดตืดวายชุดฟรีแน่นอนพอดีไม่อยากอวดทรงอวดรวยแค่นี้หรอแค่นี้อตืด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 วายพิมพ์ได้วาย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 ผู้หญิงสองคนหายไปนะกลายเป็นคนนี้มาแทนไม่อยากอวดรวยหรือว่าไม่มีอุ้ยอะไรมันอะไรมันมาใกล้ทำไมช่วยเพื่อนมาหนอตีหอกเดี๋ยวสุนัขอ่านไม่ออกตีหิตฮะไล่มันให้ไม่เกินป.5 เกินแล้วเกินมาเยอะด้วยเกินแล้วงับอ้วนเอาดีดีดิมีรูปเกินมา2 ปีแล้วงับกูบอกไงว่ามากกว่าป.5 ใครถามกูบอกเพราะมึงถามไงงับกูไม่ได้อยากรู้เพราะมึงอยากรู้งับอ้วงแล้วมายุ่งกับกูทำส้นตัวก็เล็กเอาเตี้ยวายอย่าแรงกูสูงแล้วไหมได้แค่นี้มึงสูงตายอย่าทะเลาะกันด่ากูเหรอใจเย็นใจเย็นด่าสุนัขไม่ ใจเย็นค่ะ ห้องห้อง ขอลอง ดีมาก คุยกันเด ใจเย็นหายใจเข้าและหายใจออก งี้ต้องมีรางวัล ดีๆ จะไปเล่นปลูกผักไหม เพื่อนมึงตามไปเอาแมลงปอ ไม่เอาไม่เป็นไร ใครข้องอะไรกับเพื่อนกูไปละ เคเค กูกลับมาแล้วเว้ย มิงข้องละ ตอนนี้ไม่รู้ใครมันมาเพิ่มเนี่ย ข้องละ โดน อะไรวะ มึงอะข้องอะไรเปล่า มึงโดนดิ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเชียร์เชียร์เอาในตอนแรกคนนี้บอกให้ใจเย็น ฟ้องเพื่อนเฉย เขาโดนลุมมาเปล่า ๆไหนดู มันเอามาเอง เอาละ ฮะ ดูมิงอะ ฮะ ไล่วะ เอาคอละ เอาหน้ามิงอะใครมิง ใครคือมิง มิงคือใคร อย่าปากเด ใจเย็นใจเย็น จี้ไม่ ดีไร ตอบก่อน ใครมิง มึงข้องคออะไรปะล่ะ เฮ้อ เตอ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  คนฉลาดเขารู้กัน สุดจ้ากูข้องไหล หยุดเข้ามาใกล้ หัวขาวมาไงคืองง เตอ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  ปาติโท เลื่อนอยู่ดีๆ อีนี่เดินมาด่า เดิน อะไรมัน กูจะบ้า ไม่เห็นไง มึงกลับไปเสี่ยวต่อไป มันข้องกูเองปะ สมาธิสั้นอ ครับพี่ มันมายุ่งอะไรผมละ เคซี่มากค่ะ ผมเออครับ ผมยังไม่ทันด่าเลย เสื้อเสี่ยวมันคน เขิน เขินมึงเปล่า อะไรมัน มันมาข้องเองหรอ ผู้หญิงยุงไร เอาไรมึง กูคนเมื่อกี้ไง อย่าสารแหน่ อ๋อ กูอยู่นานแล้วจ้า มึงอะเสลอ ใครถาม ผัวเมีย ฮ่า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 มึงอะมาไง ใครถามว่าอยู่นานไม่นาน หลุดไรงะ แฮะเอาหน้ามึงอะ แพร่มตืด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  ตืดตืดตืด พิมพ์ไม่ได้ น้อยใจเกม เสี่ยว ปยอหว่าเอ้ย คืออะไรครับ พลนกูพิมพ์ไร ฮะ เต็มไหมน้องม่อน กาก เต็มกว่าน้องหวา มาถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ พี่ป๊อปสยามหล่อจังคะ แบนผมทำไม ทำไม บินโชว์หน่อย บินบ่อยแล้วอยากเดิน เราไม่ใช่พวกแฮกพวกโปรนะที่จะบินได้ หล่อขนาดนี้พี่ป๊อปสยามแน่ๆ โชคดีแล้วกัน แอบรักพี่ป๊อป โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับซูเปอร์แมนด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บอบ